หยุดเพื่อไปต่อในทางที่ดีโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์สิ่งที่เล้าและการตอบสนองมันจะมีช่องว่างอยู่ของมัน ถ้าเกิดว่าเราเห็นช่องว่างเนี่ยเราจะทำอะไรในช่องว่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่เห็นช่องว่าง อันนั้นหมายความว่าคุณกำลังฟิวขาด เรามาดูนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราครับ ไม่ว่าอะไรก็ตาม เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ แต่เราสามารถที่จะควบคุมปฏิกิริยาโต้ตอบหรือตอบสนองกับมันได้ อย่างเช่น ฝนจะตกเมื่อไหร่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกหาเส้นทางที่ไปทันเวลาและปลอดภัยได้ เพียงแต่ว่าเราลองดูสิครับว่าเราจะคิดและไตร่ตรองอย่างไร เมื่อมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นในชีวิตเราครับ ให้เรานึกถึงภาพรูปพอสอยู่ตลอดเวลา รูปพอสก็คือรูปหยุดของหน้าจอโทรศัพท์ หรือวิดีโอหรือเครื่องเล่นซีดีอะไรก็ตาม มันจะทำให้เราหยุด แล้วเราจะมีโอกาสคิดทบทวนว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำนั้นน่ะ เราจะหยุดเพื่อทบทวนหรือยกเลิก หรือเราจะเร่งมันเพื่อไปให้สู่เป้าหมายให้ไวขึ้นกว่าเดิม เราลองดูนะครับ ถ้าวันนี้เรามีพอสแล้ว เราจะทำอย่างไร เพื่อที่จะให้ชีวิตเราไม่ฟิวขาด และเป็นหายนะต่อชีวิตของเราในอนาคต เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ